สวัสดีครับทุกคนก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Ride Rebels ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่รักรถชื่นชอบการอัปเดตด้านยานยนต์หรือกำลังมองหารถคันใหม่ที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณ ที่นี่คือคำตอบของคุณวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก รถอเนกประสงค์ระดับเรือธงที่ถูกพัฒนาให้เหนือชั้นทั้งด้านการออกแบบ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่แข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้า Dynamic Shield รุ่นล่าสุดถูกปรับให้ดุดันและหรูหรายิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่มีความคมชัดสูง และระบบไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามในทุกการขับขี่ ด้านข้างตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวขึ้น เส้นสายที่คมชัดผสมผสานกับความเป็นสปอร์ตลักชัวรี่อย่างลงตัว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่เสริมบุคลิกที่โดดเด่นและทรงพลัง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราและล้ำสมัย ภายในห้องโดยสาร ปาเจโร สปอร์ต สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้หรูหราและกว้างขวางยิ่งกว่าเดิม วัสดุพรีเมียมถูกเลือกใช้ในทุกจุดเพื่อยกระดับความรู้สึกในการนั่ง เบาะนั่งถูกปรับโครงสร้างใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น มาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซน และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางยาว ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เสริมด้วยระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์บันเทิงเต็มรูปแบบ ในด้านเทคโนโลยี Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก อัดแน่นด้วยฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือบนถนนแคบๆเป็นเรื่องง่ายและมั่นใจยิ่งขึ้น ขุมพลังของ ปาเจโร สปอร์ต สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ให้สมรรถนะทรงพลังและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น เสริมด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่นและทันใจ รวมถึงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่ทำให้รถคันนี้พร้อมลุยทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองทางไกลหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ปาเจโร สปอร์ต สองพันยี่สิบหก ก็สามารถพาคุณไปได้อย่างมั่นใจ สรุปแล้ว Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก คือการยกระดับใหม่ของรถอเนกประสงค์ที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายและนักขับที่รักการผจญภัยในทุกเส้นทาง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง Ride Rebels เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่จะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์แห่งโลกยานยนต์ก่อนใคร แล้วเจอกันในคลิปหน้า